พอโอ้โห ชิบหายแล้ว
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สี เดี๋ยวมึงหมอทำขวัญหน้าก็ได้โบ <laughs> เหมือนมอนจะไปทำขวัญอะไรสักอย่างเลยทำบุญ
ปู่ย่า
ปู่ย่าเหรอวันนี้ครับทุกคนเราได้นัดกับพี่เอไว้จำพี่เอได้ไหมครับพี่เอ AP เจ็ตสกี พี่น้องกับเราเองนะครับเรานัดที่ว่าเราจะไปขี่เรือเล่นแล้วทีนี้ก็เลยเอ้ยทำไงดีวะสร้างความสนุกสนานฮือฮาคือเค
เจ็ตสกีเหรอ
ก็เลย
ครั้งที่แล้วเขาไม่ได้ปล่อย
ตัวไม่ได้ไปไงตัวแกล้งเขาไงจนเขาได้ไปรู้จักกับพี่เอไงวันนี้เขารู้จักกับพี่เอแล้วเขาก็เลยร่วมมือกับพี่เอจะแกล้งพ่อแล้วก็ร่วมมือกับตัวด้วยพี่ชาติด้วยคือ EP เนี้ยมันต้องเกิดจากการขอรีวิวเรือ ให้พ่อเหมือนกับอะไรนะให้พ่อเป็นมีสปอนเซอร์บอกว่ามีเจ็ตสกีมาให้รีวิวเดี๋ยวพ่อช่วยไปขี่หน่อย ประมาณนี้
พ่อจะได้ไปเพราะไม่งั้นพ่อไม่ไปหรอก
ถูกต้องเรารู้กันคร่าวๆแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปชวนพ่อก่อนดีกว่าพ่อแกขี้ว่างอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวไปตามพ่อ
คือขี้ว่าง
ขี้ว่างว่างอะไม่มีอะไรทำ มีงานสปอนเซอร์จะให้พ่อไปรีวิวหน่อยรีวิวไงเรือไงเขาเปิดเรือเจ็ตสกีใหม่เขาให้พ่อไปขี่ฟรีด้วย
พ่อไปขี่ เขามั่นใจอ่ะ
เขาบอกเขาเคยดูช่องเราแล้วเขา request มาเลยขอเลย
ขอให้เป็นพ่อ
ต้องพ่อเท่านั้น
เพราะว่าพ่อดัง
ใช่แปลกไหม จะให้พ่อรีวิวอ่ะ
แล้วเขาไม่รู้ว่าพ่อเป็นคนยังไง
พ่อขี่เป็นไหมขี่ไม่เป็น
ควายอะเด็
เอาเป็นว่าเขาร้องขอพ่อมาแล้วรับเงินมาแล้วด้วยแล้วเขาให้ไปรีวิว
แล้วเดี๋ยวเรือเขาเป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นหรอกจะเป็นได้ไงเราเรือเขาใหม่
พังไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรเขาการันตีเรือเขาไม่มีพังไปแต่งตัว
ไม่บอกพ่อหรอว่าจะไปไหน
พ่อจะไปไหนมีให้เลือก2เส้นทางระหว่างทะเลไทยกับสุพรรณ ตัวดูพ่อแต่งตัว
เต่าอ้อย
ไปตัดอ้อยที่ไหนเนี่ย
เจ็ตสกีมันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์อะไร
มึงเอามีดให้พ่อเล่มหนึ่งเนี่ยได้เลย พวกนึงว่ามันยืนรอตัดอ้อย
เขาจ้างตรงไหน
ไป
เสียเวลาแล้วไปครับมันเล่นอยู่
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเขาเรียกแหลมลงน้ำของพี่เอตรงนี้ท่าน้ำเรือเขาเลยไปเดี๋ยวพาไปให้รู้จักกับพี่เอเดี๋ยวจะถามบอกเขาด้วยว่าให้รีวิวอะไรยังไงมีเรือใหม่ไหมอะไรอย่างงี้มาเอาลำที่เด็ดที่สุดให้พ่อขับเลยนี่ไงกำลังเตรียมเรืออยู่เลยแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่เอที่จะให้พ่อมารีวิวเรือให้เขาอ่ะ
ครับเชิญครับ
พี่เออยากจะให้พ่อรีวิวอะไรพี่เอบอกพ่อเขาได้เลย
แล้วเองมั่นใจเปล่าเขารู้บอกว่าพ่อไม่เคยขับอ่ะ
พี่เอ
เคยขี่ควายอ่ะ
แล้วสภาพการแต่งตัวอย่างนี้
ได้ไหมผ่าน
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์ใหม่แห่งการรีวิวเรือได้ไหมเนี่ย
เอามันเหมือนมอไซค์ไม่ใช่เหรอ ง่ายกว่าครับแต่มันไม่มีอะไรเสียวไปกว่ากันที่เด็กโทรมาหาเราแล้วล่ะครับ
อ๋อ
แต่ทำไมรู้ใจจัง
แต่งตัวมาเหมือนจะไปปล้นเลย
มันเจ็ตสกีมันเหมือนกับมอไซค์พ่อก็แต่งแบบมอไซค์พ่อ
แปลงโฉมอะไรให้พ่อไหม
ว่าพี่เอจะมีชุดมีอะไรหรือเปล่า นี่ครับก็โถมารีวิวให้พี่เอเขาพี่พ่อก็ต้องนิดนึง
นี่ คนละตัวครับคนละตัวเลยครับคนละตัวเลย
ครับพี่เอ ใส่เลยใส่เลย
ใจเย็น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 
ชักกระดุกชักกระดิกอยู่อย่างนั้นชักกระดุกชักกระดิกอยู่ไม่
นี่
เฮ้ย
ดูนะครับ
เท่อะ
เป็นไง
มีหมวกด้วย
เดี๋ยวน้ำมันกระแทก
นี่ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับให้เสื้อสวยมากไง
AP เจ็ตสกี
อ่ะใส่เลยจ้า
เป็นผ้าเหมือนแบบว่ายน้ำเลยเนาะ
ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
ไม่จริงๆต้องสอดขาลงไป
เหรอใส่ขาตั้งแต่หัวลงไป
อ๋อพ่อก็ไม่เคย
เดี๋ยว
ไปเชื่อพี่เอขาดแล้วเนี่ยพี่เอ โอ้ยหล่อขึ้นมาทันทีไม่เหมาะสม
คนเลยอ่ะ
เสื้ออะไร
มวก
โอ้ยเสื้ออะไร
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
เราไปทั้งหมด4ลำครับวันนี้ให้พ่อรีวิว1ลำ
นี่เราจะเอาเรือลงแล้วใช่ไหม
เอาเรือลงเลยไม่ได้แล้วต้องรีบน้ำกำลังขึ้นเลยทุกคน
เดี๋ยวมีบางลำทำให้เครื่องดับเลยนะทิ้งพ่อไว้กลางน้ำ
เอ๊ะแล้วพ่อจะตกใจทำไงฮะ
นั่นคือเหตุผล
พ่อจะตกใจทำไงวะ
เติมน้ำมัน
เฮ้ยอันนี้เรื่องของนายรู้เว้ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของเราเว้ย
ได้ทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
โอเคเดี๋ยวให้พ่อรีวิวเรารู้แล้วว่าพ่อขี่ลำไหนอะ
โอเคไป
นี่พ่อเดี๋ยวพ่อจะได้ลำนี้เดี๋ยวเปิดกล้องจริงใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวจะถามว่าเอ้ยพ่อคันนี้เรือนี่สเปคเป็นยังไงพ่อโอ้ยมีเกียร์ถอยความเร็วเท่านี้แรงม้าเท่านี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวให้พี่เอมาบอกก่อนอีกรอบหนึ่งอันนี้เดี๋ยวบอกให้คร่าวๆว่าลำนี้ลำพ่อ
แล้วมีสโลแกนไหม
AP เหรอขี่วันนี้พังวันนี้
เฮ้ยไม่ใช่ต้องให้พ่อพูดเท่ๆตอนเปิดคลิปอะ
อ๋อเดี๋ยวถามพี่เอสโลแกนพี่เอ
โอ้น้ำหยิบน้ำพี่เอ
ของ AP คืออะไรพี่
สโลแกน
สโลแกน
ช่วงหลังๆจะเป็นย้อมแมวเก่ง
ย้อมแมว
อันนี้พ่อต้องพูดเปิดคลิปนะ
เน้นจบไม่เน้นเจ็บ
อ๋อเน้นจบไม่เน้นเจ็บ
AP
ย้อมแมวเก่งไม่ใช่ทีนี้เรือของพ่อเรือของพ่อเขากี่เครื่องเท่าไหร่พี่
ก็เครื่อง1,050 ซีซีครับ
1,050
110แรงม้า
110แรงม้า
อุ้ยเรือแรง
ถอยหลังมาตัดมาที่พ่อพ่อช่วยรีวิวคันนี้เลยมาขึ้นไปนั่งเลยขึ้นไปนั่งเลย
ครับวันนี้พ่อก็ได้มารีวิวของ AP Jet Ski
เน้นอะไร
เน้นจบไม่เน้นเจ็บ เครื่องตัวนี้มีแรงม้าถึง110
พี่เอครับเดี๋ยวสอนพ่อขี่เรือหน่อย
ระดับนี้ต้องสอนแล้วลูกตั้งกี่คน3คนต้องสอนอีกเหรอ
อีกตรงนั้นไม่ต้องสอนพี่
นี่ถอยหลังข้างนู้น
ดีดถอยก่อน
บีบอ่ะแล้วเบิ้ลกันเร่งเบิ้ล
ต้องเร่ง
ยังไม่
เหมือนกัน
อ๋อ
bye bye โอ้โหเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบเลยอะอันน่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 ะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะไปแล้วเข้ากอบักบุ้งไปแล้วพ่อกู พ่อพ่อพ่อโอ้โห ชิบหายแล้ว
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ลุย ไป เลย
โบกไม้โบกมือให้กล้องหน่อย
ดูเนี่ยไอ้ลำเนี้ยมันกวนน่ะเฮ้ยพี่ชาติเปียก ไปแล้ว let's go ไป
ตอนนี้เราถึงสุพรรณแล้วทุกคน
สุพรรณแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหไวจังอะ
สะพานนครชัยศรีเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่สุพรรณแล้วครับ
อ๋อ สะพานนครชัยศรีนี่นะ
พ่อยังดีดอยู่เลยพ่อยังดีดอยู่เลย
ท่าทุ่งนานครชัยศรีแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่กินข้าวกันเพราะตอนนี้พลังงานเริ่มใช้ไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวที่วัดหลวงพ่อเปิด ตอนนี้ครับเราก็มาจอดพักเรือรับประทานอาหารกันที่ไหนนะพี่เอตอนนี้บางเลนแล้วมั้ง
บางเลนครับ
บางเลนละ
ชมพูนุช
น้ำชมพูนุชเป็นไงบ้างพ่อ
ไกลเลยโอ้โหสุกเลย
สนุกไหม
ในชีวิตไม่เคยไงไม่เคยเจอ
พ่อเกิดมา50 กว่าปี นี่
ขี่เรื่องยาว
ถ้าไม่ได้พี่เอนะบอกเลยพ่อนี่เสียชาติเกิดเลย โอเคทุกคนตัวตอนนี้เราก็เลี้ยงพ่อแบบอิ่มเปรมเต็มที่แล้วได้เวลาแกล้งแล้วผมเองก็มีความสุขมานานแล้วเราทนไม่ได้เรารู้สึกแบบหงุดหงิดที่พ่อมีความสุขทุกครั้ง <laughs> จะว่าเดี๋ยวเราจะแกล้งพ่อแล้วนะ ให้เครื่องดับแล้วก็ทิ้งพ่อไว้เลย ให้พ่อร้องเลยแอบตั้งโกโปรไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมารับไง โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะแกล้งให้พ่อโดดน้ำด้วยบอกอ๋อขยะมันติดพ่อต้องลงน้ำไปล้วงให้พ่อเปียกเฮียปะ เฮียสุดยอดเลยยอมรับเลยเราเฮียจริง
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านกัน ความเห่าของคน
แต่เราไกลพ่อมากเลยนะตอนนี้
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลย
ไปเล ตามแผนตามแผน
พี่เอพ่อหาย พ่อหาย พ่อหายไปไหนไม่รู้ จะกลับไปช่วยเขาดีไหมเนี่ย
โทรหาแม่โทรหาแม่
โทรหาแม่โทรหาแม่ก่อน
แม่พ่อหาย
โทรหาแม่ก่อน
เดี๋ยวแม่ตกใจนะ
โอ้ยเราต้องตื่นเต้นดิพ่อหาย
เออพ่ออยู่ไหนเนี่ย
ตื่นเต้นพ่ออยู่ไหนวะแม่ไม่รับโทรศัพท์แน่เลย
แม่เลี้ยงลูกอยู่
แม่ไม่เคยห่วงพ่อ
ขอโทษค่ะ
ปิดเครื่องหนี ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นให้พ่อเขาตื่นเต้นเป็นคนเดียวพอเรารู้ว่าเรือเป็นอะไร
ป่านนี้นั่งร้องไห้บนเจ็ตสกีแล้วนะ
เหรอเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเราชิวๆกันก่อนดีกว่า ชิวๆกันก่อนดีกว่านับ1 ถึง 10เดี๋ยวค่อยกลับไปรับ
อีลูกทรพี
แม่งเอ้ยขับไม่รอกูกันเลย แม่งเอ้ย แม่งขับไม่ดูหลังกันเลย
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
เราไปดูพ่อดีกว่าสงสารเขา
เออแก่แล้ว
พาพี่เอไปกู้เรือกัน
ไปช่วยพ่อกัน ไป โอ้โห ไปช่วยพ่อแล้วโอ้โห
ใครอ่ะ เป็นอะไรอะลุง
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย
ดูพ่อนั่งดิโอ้เหงาเลยเหงาเลยเป็นเรือเป็นไรอะ โอ้ยไหนเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดิเป็นไรวะ
แม่งขับรถแม่งก็ไม่ได้ดูข้างหลังกันเลย
นี่เมื่อกี้ถึงนครถมแล้วเนี่ย ต้องกลับมาดูพ่อเนี่ย เรือแรงจริงๆ
หลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรายังไม่คุ้นเคยไงคิดว่าพ่อขับคล่องแล้ว
ปล่อยให้ไหล ไป ลอยลงสู่ทะเล
คืออะไรอะลงมาทำไมอะ
เป็นไรเฮ้ยปลาเน่าปลาเน่า ปลาเน่า
เมื่อกี้ตอนออกมาบอกให้พ่อกดปุ่มเขียวคือสตาร์ทนี่กดเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมติด
ไหน
เนี่ย
อยู่ติดได้ไงอะ
ทำไมอะ
นี่ไม่เสียบอ่ะลืมไปไง
อ้าว
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
72 hours later.
ตอนนี้ฝนมามืดเลยครับทุกคนครับ
ไม่เป็นไร
ไปมา100 โลไม่เป็นไร เอาแล้วพ่อกูสร้างงานอีกแล้วสร้างงานหน้าบ้าน ไปเก็บขยะมาให้ฮะ เป็นไงขยะติดเหรอ เอาละ เอาเบิ้ลเลี้ยวมาเลยเบิ้ลเลี้ยวมาเลยบิดหน้ามาเลยบิดหน้ามาเลยปืนมาเลยปืนมาเลยปืนเลยปืนเลย โอเคโอ้โหนึกว่าชมวิวโถ
หักหลบแล้วแต่หักไม่ทันเอ้าเบ็ดไม่ออกแปลว่าใช่แล้ว
เรียบร้อยไปปิดคลิปกันดีกว่าครับแปลก
AP เจ็ตสกีนี่สุดยอดจริงๆทั้งแรงทั้งมัน
เป็นไงสุดยอดไหม โอ้โหทั้งแรง
จริงๆนะพ่อไม่เคยมีความสุขอย่างนี้เลย ใครที่ยังไม่เคยลองนะฮะที่ว่ากลัวแบบนั้นแบบนี้นะลองมาแบบพ่อดิโอ้โหมีความสุขโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ฝากให้หน่อย กับ AP เจ็ตสกี
ใช่ใช่และ AP เจ็ตสกีนะของเขานี่แรงจริง
เรือดี
ทั้งแรงทั้งมันโอ้โหขับแล้วสุดยอด
เน้นจบไม่เน้นเจ็บ
มาลองมาเลย
มันแน่นอนครับ
ใช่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 
ผมทาวัสลีนไว้ที่
<laughs> โอเค EP นี้ต้องขอบคุณพี่เอด้วยครับขอบคุณพี่เอ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณพี่เอด้วย
ที่สนับสนุนความสุข
ครับขอบคุณทุก
สนับสนุนความสุขให้พ่อไปเดี๋ยว
ครับ
EP หน้าเราจะมาทำอะไรกับพี่เอร่วมมืออะไรกับพี่เออีกก็เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ EP นี้เราลาเพียงเท่านี้กันนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ับ
Subscribe ให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับไปกดเพจกดไลค์เพจนะ AP
เอป่วย AP เจ็ตสกี
เจ็ตสกีครับผมเน้นจบไม่เน้นเจ็บครับเดี๋ยวฝากไว้ให้ตรงนี้เลย
เน้นจบเน้นเจ็บ ครับ
สนใจติดต่อมาได้เลยครับบ๊ายบาย
อ้าวโซดา
โซดามา